เป็นคนที่นั่งทำงานทั้งวัน นั่งจนแบบมีวันเรารู้สึกเราปวดหลังมากเลย แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรว่ามันจะทำให้เราเกิดโรคนี้ขึ้นมาค่ะ กลัวมาก เพราะว่าผ่าตัดกระดูกสันหลังนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าผ่าตัดอย่างอื่น ก็เลยตัดสินใจยังไม่ผ่า กลัวค่ะ กลัวเราจะเดินไม่ได้อีก ค่ะ ชื่อจิราภรณ์ ปราบหงส์ค่ะ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่นะคะ ค่ะ ยังทำงานแบบเป็นธุรกิจในครอบครัว เป็นคนที่นั่งทำงานทั้งวัน น่าจะมาจากนั่งเยอะ นั่งจนแบบมีวันเรารู้สึกเราปวดหลังมากเลย แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรว่ามันจะทำให้เราเกิดโรคนี้ขึ้นมาค่ะ คือลุกจากเตียงแล้วก็รู้สึกปวดที่น่องอะค่ะ เหยียบเท้าไปที่พื้นแล้วก็จะปวดที่น่องแบบจี๊ดขึ้นมาแบบปวดเส้นประสาทมาก ก็ยังไม่มั่นใจว่าเรา เราเป็นอะไรนะคะ เพราะโดยปกติเป็นคนที่ออกกำลังกายประจำ แล้วก็ขยันหาหมออะค่ะ เวลาเป็นอะไรก็จะไปหาหมอตลอด ก็เลยไปหาหมอ คุณหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ไปออกกำลังกายมันก็จะมีปวดเส้นประสาทตามเส้นน่อง เราก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นโรคมาจากกระดูกสันหลัง มันจะทรมานมากเลยค่ะ ปวดแบบทรมานมากๆ เริ่มแรกก็คือไปหาหมอที่หาประจำอยู่ก่อนค่ะ คุณหมอก็ให้ทานยา ก็รู้สึกมันไม่ดีขึ้นเลย ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็แนะนำให้ผ่าตัด แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยกลัวมาก เพราะว่าผ่าตัดกระดูกสันหลังนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าผ่าตัดอย่างอื่น ก็เลยตัดสินใจยังไม่ผ่า ท้อมาก แล้วก็มันทรมานมาก มันเป็นอะไรที่ทรมานสุดๆเลยค่ะ ไม่เคย ไม่เคยเจ็บปวดอะไรที่หนักขนาดนี้เลยค่ะ กลัวค่ะ เพราะว่าอายุมากแล้ว แล้วก็ถ้าเราเป็นเยอะกว่านี้แล้วเราจะผ่าตัดไม่ได้ กลัวเราจะเดินไม่ได้อีก ก็เลยหาข้อมูลทางเน็ตอะค่ะ ก็มาเจอคุณหมอเมธี บังเอิญมีน้องที่ทำงานที่เคยรักษากับคุณหมอเมธีมาด้วย บอกว่าแนะนำเลยค่ะว่าหมอคนนี้อ่ะก็หายกับหมอคนนี้ ก็รักษากับคุณหมอจนหายอะค่ะ ดูจากรีวิวของคนไข้คุณหมอด้วยอะค่ะ เราก็จะมีความเชื่อมั่นในคุณหมอ แล้วก็จากการที่คุยกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่าหายแน่นอน นัดวันนั้นเลยค่ะ ไม่ได้ลังเลใจเลยค่ะ วันนั้นนัดวันผ่าเลย
เคสคุณจิราภรณ์เนี่ยเป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับซึ่งเคลื่อนค่อนข้างเยอะสังเกตดูว่าแนวกระดูกสันหลังมันจะเรียงมาอย่างนี้ตรงเนี้ยมันจะไม่ตรงแนวกันละนะแล้วออกมาทับเส้นประสาทมีหมอนรองด้วยมีกระดูกสันหลังเคลื่อนด้วยนะจะรูปเอ็กซเรย์นะพวกนี้จะดูเอ็กซเรย์เป็นหลักพอหมอให้ก้มตัวแล้วก็แอนตัวตรงเนี้ยมันไม่เท่ากันชัดเจนอันนี้คือจุดที่เป็นปัญหาและกดทับเส้นประสาทความยากคือมีจุดหนึ่งตรงนี้เคลื่อนตรงนี้เป็นหมอนรองปิ้นนะครับเนื่องจากเป็นการผ่าตัดแบบแผลเล็กมากแผลแค่สี่รูเพื่อที่ใส่หมอนรองเข้าไปเอารอยกดทับออกด้วยแล้วใส่น็อตด้วยเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรตัวกระดูกเนี่ยเคลื่อนกลับเข้าที่แล้วมีหมอนรองเทียมมีน็อตยึดเอาไว้นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นเอ็กซเรย์หลังจากผ่านไปประมาณ สามสี่ เดือนแล้วตำแหน่งน็อตยังอยู่ดี ตัวสกรูที่ใส่ไว้สวยงามดี หมอนรองสวยงามดีสำหรับคนที่กลัวการผ่าตัดคือปกติแล้วเนี่ยการยึดน็อตเนี่ยมีเทคนิคหลายแบบ คือถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนเลยคือเราผ่าเปิดเข้าไป หาตำแหน่งต้องใส่น็อตควานควานควานดูปุ๊บเอาน็อตเสียบเข้าไป แต่เดี๋ยวนี้เราใช้วิธีเอ็กซเรย์นะแล้วเอาเข็มนำเข้าไปก่อน พอนำไปเสร็จปุ๊บเข็มเข้าตำแหน่งดีเอาน็อตเสียบผ่านเข้าไป ไม่ต้องเปิดกล้ามเนื้อออก เราสามารถแทงผ่านเข้าไปได้เลยกล้ามเนื้อไม่ได้ฟกช้ำอะไรมากมายทำเสร็จเนี่ยนอนโรงพยาบาลแค่คืนเดียววันรุ่งขึ้นก็กลับบ้านได้ ปัจจุบันการยึดน็อตเนี่ยไม่ได้ทรมานเหมือนในอดีตขนาดนั้นละก็ฟื้นตัวค่อนข้างเร็วเหมือนกัน มารักษากันนะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าอาการนั้นมันหายไปเลยค่ะ ไม่มีอาการปวดอีกเลยค่ะ สิ่งแรกที่พอเรากระดกเท้าแล้วเราไม่ ไม่ปวด แล้วเราขยับขาแล้วไม่มีอาการอีกเลยเนี่ย โอ้โฮ เราดีใจมากๆค่ะ มาเรานึกถึงตัวเองจริงค่ะ เรามาคิดว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ ที่เราตัดสินใจมาผ่ากับคุณหมอ เราน่าจะมาตั้งแต่ตอนแรก <laughs> เราไม่น่าจะเสียเวลาไปที่อื่นตั้งนานแล้วอะค่ะ รู้งี้มานานแล้วค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะ ตื่นมาตอนเช้าลุกจากเตียงได้ แล้วก็กลับไปบ้านก็ใช้ชีวิตปกติดีมากเลยค่ะ ที่ช่วยให้คนที่ทรมานกับการเจ็บปวดหายได้ภายในข้ามคืนจากการผ่าตัดมาค่ะ อยากให้ตัดสินใจมาลองมาคุยกับคุณหมอดู ลองใช้วิธีที่ตัวเองประสบมาค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าความเจ็บปวดมันหายไปจากชีวิตเราได้จริงๆ